เบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมาลุ้นพร้อมกันครับบานว่าสิเป็นจั่งใด
ไปพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว กุ้งเอาเอาเอา
กุ้งแซ่บแล้วเนาะผู้ใดเฮ็ด
อืม
เอ้ยสุดยอดเลยใหญ่กูแม่ สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับครัวพ่ออันปัน มื้อนี้จะมาเฮ็ด ไก่อบปี๊บครับ วันหยุดวันหยุดกับแกล้ม ไก่อบปี๊บไก่อบปี๊บ กับแกล้มวันหยุด อ่ะในการแล้วครับบัดนี้ หอมห่วยๆแล้วเริ่มหอมแล้ว ไก่อบปี๊บเฮาเริ่มหอมแล้วเดี๋ยวจักหน่อยก็ถารุ่นน้ำกันครับ
ถั่วน้อยถั่วน้อยบอกโอ
เอา สิรุ่นเลยนะครับบานนี้สิรุ่นแล้วสิรุ่นแล้วอ๋อ เบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมารุ่นพร้อมกันครับบานว่าสิเป็นจั่งใด
ไปพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เออ
โอ้ หอมตะกินแต่ว่า
เว้ย แต่อยู่บอกว่า
ฮะ ในการในการมาด หอมขนาดเลยวะ
เอาจักหน่อยนะ
เอาอีกหน่อยบ่ เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยแต่เนาะ
ไปหน่อย
ในการครับบานนี้ รุ่นน้ำกันบานนี้รอบมังยารอบมังยานี่ บ่สุกบ่สุกคนเอาอีกยังหน่อยมาแก่หน่อยยังหน่อยเออ โอ้ ในการขนาดเลยบานนี้ ในการแล้วในการแล้ว มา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 ครับ โอ้ หอมเป็นตะกินขนาดเลย หอมมั้ง ฮะ เอาเอาเลยบ่ เอาเลยเนาะ
เอาอีกฟัง
ฮะ
เอาอีก
เอาอีกบ่ เอาซิมไก่ด้วยซิมไก่ด้วยเป็นไง
อืม
ฮะ
แบบแบบแบบ
การบ่
เดี๋ยวการเดี๋ยวการ
หอยเดี๋ยวหอยเดี๋ยวหอยหอยย่าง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 
ร้อน ร้อนใช่ไหม โอ้ย ไหน
เอ้ย จะเสียบแต่ว่า ในการนี่บ่
ไปกลาง
ผิดหวังบ่ผิดหวัง
พอพี่บัง หิวเบียร์มาลังนึง
จัดไป มาเดี๋ยวเป็นซิมแล้วใกล้สุกแล้วครับบัดนี้
โอ้ยตาย ร้อน
หืม
โอ้ย สวยดีเด้
ไม่ดีบ่
ไม่ดีดี โอ้ย
อาดไปไหนไปไหนไปไหนมันซิมหมอยซิมได้ไงซิมได้ซิมได้ซิมได้
นี่ค่ะ
ยังไง
มีดนะ
ลองเบิ่งลอง
บ่บ่อยากสี ครับ อืมแซ่บเลย
ในการนี่บ่
พามพาม
กุ้งกุ้งกุ้งรีวิวกุ้งรีวิวกุ้งรีวิวกุ้ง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 
กุ้งกุ้งเฮาบ่ต้องไปแกะนะครับเพราะว่าแกะแล้วมัน มันสิเป็นคล้ายๆว่ามันสิขาดอย่างสักอย่าง
แมนแมน
เฮามุมหมดเต๋อเลย
แมนมันความเราบอกอี
งานอะไร
กลัวมันเกิดแข็งอย่างนี้มันจะ
แม่นยำมาเลยคือเกี่ยวคือยังรถบดเลย
ทางนี้วะ
นี่
โอ้สุดยอดเลยวะ กินแล้วแซ่บเถอะวะ
เอาเอาหนวดมันออกไง
ยำเบอร์
งู
กินแล้วแซ่บเลยวะเอานี่เลยนี่เลย
มาตัวมันสิขาดรถ
นี่เดียวหอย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 ดูหอยดู
ห้องห้องล็อกไหมเนี่ย
ไม่หรอก
หอยหอยดูหอยดูหอยดู
แต่ว่าอย่าไปลอกของในเดี๋ยวบัดออกมาเนาะ
หอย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 
แต่ว่าบีดไปด้วยซื่อไหม
แกะในเรื่องหอยยำเปียกง่ายดิ
เบิ่งน้ำเด้อมันไหลออกว่าประตูมันมากไหลออกไหมพี่แป้งมันมาเปิดอ่ะ
ใช่ไปเลย
เป็นไงรสชาติ
น้ำจิ้มตามเอง
สุดยอดแซ่บแซ่บ
ถามรสแซ่บมาก
กุ้งใกล้เลยใกล้เลยใกล้แนวใกล้ใกล้ใกล้แล้วแต่โค้งมันดิมาซ่าเว้ย
มีคอมันดิ
ลองชิมประมาณทำนี่แหละ อันนี้วิธีชาวบ้านเขาเฮ็ดเองนะครับ
มาสุดยอดเลยว่ะ
ท่านผู้ชมลองเบิ่ง เจ้า อันนี้สูตรพ่ออันปัน
งานบ่
อืม
ให้กาฬสินธุ์
ได้ปะ อันนี้ก็โอ้ย
เยี่ยม เจ้า
ได้งานบ่
ในการในการ
โอ้
เดี๋ยว
กลับบ้านได้บ่บัดกลับสิกลับแล้วบ่รีวิวเรียบร้อยแล้วกลับบ้านได้
ไม่ยังไงสิกลับกาฬสินธุ์เลยเฮ็ดถึงบัดนี้
อ๋อ
<laughs> กินเหรอ
ฝากฝากยังก็ฝากยังก็ฝากยังก็
ไม่กินไม่ได้อย่างกันว่า
ฝากยังอยู่ ฝากยังอยู่ฝากยังอยู่
ฝากหาบักบี้แนว บักบี้ไปที่ทางไหน
อาจจะไปถึงบางช่วง
ตรงนี้เลย
จากใต้กูนี่นะ
ตรงนี้ละเอียดบ่
กูจะไปทำไม
มันมีงานมันมีงานเฮ็ดอยู่บ่มันมีงานเฮ็ดไปเฮ็ด
กูแบบว่ายังไง
ติ๊กต็อก เล่นมัน
มันจะฆ่าของนะเนี่ย
โอ้วีกับบ่มาหาอีกแล้วเนาะ
มันอยากลองดีไหม
นี่นะครับบรรยากาศหลังห้องครับบรรยากาศหลังห้อง
น้ำของน้ำ
ก็
บรรยากาศเย็นๆเหมือนบ้าน
วันหยุดเกิดกินกันยังสี่แหละครับ
แบบไทยบ้าน
พอดีม้วนม้วนหัวหัวแซวกัน
เมื่อเมื่อทางสอมสีดำแดงหน่อยเด้อครับมันจะเป็นเมื่อทางสอมมันสีดำ
นะครับ
พอเบียร์เนี่ย
มันสีบ่สะอาด
พอละ
หอยสุกแล้วมั้งหรือว่า
ว้า
เดี๋ยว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 
ตัดไปเลย
หอนด้วย
โอ้ยเบิดเลยตัวนี้เอาแซมนี่แล้วแซมนี่แล้ว
แล้วนี่แหละ
เอาอีกบ่เดียวเลย
หอละ
มันจีเบ็ด
เอา เนี่ยเส้นกินบาสบีของแท้เอาเอาไปไป เอาไปของแท้
มาครับล่อง
เออ
ปลาหมึก
กับวาซาบิ
นี่อย่างครับปลาสบี แก้มกับเบียร์
เดี๋ยวจิ้มจิ้มจิ้มเนี่ย
โลละสี่หาผมไม่ลองกิน
แก้มกับเบียร์ครับ
เอาเอา
จิ้มเนี่ยมันที่เคินได้จิ้มเนี่ย
อ้ามันดีคือมันที่เข้ากันวะ
อ้วน
เอาโบจิ้มบอกใส่แล้วบ่
อะไรอะไร
โลละสี่หามุอยู่ร้านปลาหมึก
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองมึงกันมา
บออยู่ข้างในสามสิบบาท
ไม่เคยกินครับ
แพงอ่ะเมื่อกี้
อ่า
มาทาลองกินมึง
เองนะเนาะ
อ่าวาซาบิเอาเดี๋ยวจิ้มจิ้มก่อนจิ้มก่อนเออ
ลองจิ้มแน่ครับ
ร้านที่เราไปซื้อกุ้งอ่ะสี่หาโลละสี่
จิ้มหน่อยเออ
จิ้ม
อ๋อมันสีเนียนสีเนียนสีเนียน
กับเบียร์
เฮียเฮียเฮียนี่เอาเฮียเอา เอาไปเอาไป เอ้ย ไม่ได้เลยวะ
โอ้
โอ้ของแท้นี่วะ
เดี๋ยวดีวะ เสือวะ
ของแท้ เออ
มาลายยายอยากอีหลี
เออสุดยอดมาก
จวด
เออสุดยอด
สุดยอดดิ
จวด
เออสุดยอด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 
ต้องลองเบียด
เฮ้ย
นี่จิ้มนี่
สั่งเลยว่ะสั่งพอเลยว่ะเนี่ย
นี่จิ้มนี่จะมาเกิน
แป้งทับมันแป้ง
นี่ละเนี่ยเนี่ยเอาตาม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 
มี
เออ
โอ้ของแต่บีบบีบไม่เอาเอายอดเออสุดยอดเลยว่ะ
บอนะ
ออกมา อ๋ออยู่นี่
โอ้สุดยอดเลยว่ะเยอะเยอะเยอะ
อ่า
อ่า เสียงของของ
เห็นบาปแล้วเด้อ
แนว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 เนี่ย
จะผีบ่ายยิ้มกัน
เสื้อนมองกล้อง
แซ่บไปเลย
แซ่บบ่
ได้ได้ไหม
ครับครับได้ได้ได้
อ่าสุดยอดเลยว่ะ
ลงยูทูบ นะครับ
กินกินข้าวกับปลาหมึกครับแซ่บครับ
ลงยูทูบ
ท่านผู้ชมลองลองไปกินมึงเด้อ
นะครับ เอาอะไรอีก
สูตรนี้ สูตรนี้ผมว่าได้คิดคิดคนนึงมาเองว่ามันก็สิแซ่บอยู่
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่บ่เอาเอาเอาจังรอบจังรอบ
ท่านผู้ใดบ่เสียท่านผู้ใดบ่เสียก็ลองไปคิด
เอาอีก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 
น้ำตาแตกเราพอได้เสียแล้วจะปลอบอยู่บ่
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาใส่เอาใส่อีกใส่อีกนะเอาอีกเอาอีกเอาเอาจังรอบ
น้ำตาแตก
โอ้
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
อีกรอบเลยเหรอ
อีกรอบอีกรอบอีกรอบนึงอ่ะบีบบีบเอาเอา
เอออีกรอบเอาสัตว์เอา
มันเบิดแล้ว
เอาตอนไหน
มันในเบิดโยม
นี่นี่เอาตอนงามๆเนาะ
อันนี้ไงงามบีบเอา บีบไปของแท้เลยเนี่ย
แน่นอนใช่ปะ
ไอ้ซิวหนูก็ปวดทุกวันนั้นเศร้า
ของแท้
ปรมาจารย์
พูดถึงกินเข้าไปมันก็ยังแบบว่าก็ยังมีกินแต่ไข่น้ำแน่มันสิ
มันเป็นรสชาติไง
อืม
หอม
อืม
เผ็ด
อ๋ออ๋ออ๋อ ของแท้แล้วอ๋อ
สุดยอดเลย
บ้ากินวาซาบิสดๆเลย
จิ้มจิ้มกันครับ
กินยังไงอ๋อ อ๋ออ๋อ
เจ้ากำลังย่องไปน้ำเพลินเนาะ
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
มันจะกุด
อืม
เจ้าเลย
มีไหมพี่แป้ง
ว้าวสุดยอดเลยว่ะ
ไม่มี หนูที่เปียกเดินเข้าไปข้างในอ่ะ
อันนี้ยังเนี่ยเนี่ยอันนี้ผสมโลกยังเขาอะไรเนี่ย มาว่าคือเป็นสั้นคือเป็นสั้น มันเป็นในรสชาติคือเป็นสั้น
มันที่มีไอแน่น้อย
เออแซ่บแซ่บขอบคุณขอบคุณขอบคุณฝากติดตามฝากติดตามด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
ฝากติดตามกดกระดิ่งของพ่อช่องพ่ออันปันนะครับ ยอด
ยกมือขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
เขาเป็นบ้าเบิ้ง
เออ
เฮ้ยพี่
กินที่แล้วมากินที่ไปแซ่บเลย
แม่ละ
ฮะ
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
ที่เด็ดบ่
เห็นนมทอง
เออทีเด็ดไว้
บา
โชว์นม
ทองทำไมใหญ่โอ้ยไม่ใช่อะไรวะพระทำไมใหญ่จัง
พระพระสวยพระสวยพระสวย
ชะใหญ่
พระสวยพระทำไมสวยเลย
ก็อยากเป็นพระได้ป่ะ
ไม่พอถึงมาเมียน
เขาอยากเบิ่งพระเนี่ยใช้น้ำจิ้มมาน้ำจิ้มเอาไหนเอาเนี่ยเอาเอาสีแดงหรือสีเขียว
นี่วาซาบิ
เจ้ากับปัวคุ้มจอไว้เนี่ยไปยัง
เอาวาซาบิเหรอ ที่แม่ไปกี้เมื่อกี้ว่าวาซาบิ
เอาขี้ออกไหม
บอบอ
ฮะ
นี่นี่ วาซาบิกับไอ
เอ
การ
อ
ซาซิมิกุ้งเนี่ย
ลงเนี่ยกระเป๋าเงินน่ะมันเปียก
อืม
โอ้ยขี้
อืม ในการบ่
โอ้
ในการ
อะไรคะ
มือเอ๋ยแล้วอี
เออเสียไปรีวะ
เอ้าซาซิมิไง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไม่มันต้อง เดี๋ยวห่วงเลย
มามีแต่แนวแสบๆกุ้งสดๆสุดยอดเลยมาให้ขอกันครับหวานเนี่ย กับแก้มกับแก้มเมื่อกี้เขากับแก้ม ชิมมึงดู ไก่อบปี๊บมันเป็นไงคือว่าเขาแสบนะ ผมถือว่าฟังเลยว่ะ ครับ จิ้มครับน้ำจิ้มเด็ดๆเลยเนี่ย อืม รายการนี้คือเขาวายเลยเนี่ย การนี้ป่ะ มีหอยครับหอยหอยย่าง หอยย่าง แซ่บแซ่บครับ มาเลยของกันมาเนี่ย ฝากติดตามไปด้วยครับ ขอบคุณครับ